สวัสดีค่ะ พี่น้องคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ค่ะ ชื่อมี่ค่ะ วันนี้นะคะจะมาขอเป็นคำพยานในเรื่องของพระเจ้าทรงปกป้องจากอุบัติเหตุค่ะ วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะคะ มี่ก็ได้เดินทางจากห้างพาราไดซ์พาร์คค่ะ กลับมาที่คอนโดตัวเองค่ะ คือปกติเนี่ยจะใช้เดินทางโดยใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ในวันนั้นเองเนี่ยมีเสียงพระวิญญาณบอกว่าวันเนี้ยให้เจ้าเดินกลับไปนะ ฟังไลฟ์อาจารย์คมเอกไปด้วย แล้วก็เดินกลับไปอากาศเย็นสบายๆ แต่อีกใจหนึ่งนี่คือมาโหยดึกก็ดึกในซอยก็หมาเยอะด้วย ก็เลยตอบกลับเสียงนั้นไปว่างั้นขอนั่งรถไปนะคะ ประหยัดเวลาค่ะเดี๋ยวจะได้รีบกลับแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องหมาด้วยค่ะ มันมืดขนาดเรียกรถคุณลุงมอเตอร์ไซค์ค่ะ ตอนแรกก็ปกติดีนะ เสร็จแล้วพอถึงทางที่จะเข้าไปคอนโดอะค่ะ พอคุณลุงจะเลี้ยวเข้าไปปุ๊บอะค่ะ มีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงเขาวิ่งมาด้วยความเร็วสูงมากค่ะ แล้วก็ชนมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงค่ะ ของมี่ก็กระเด็นไปอีกทางนึง คุณลุงก็กระเด็นไปอีกทางนึงค่ะ ก็เป็นการที่ได้ขึ้นรถพยาบาลไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกค่ะ เออ ก็รู้เฮ้ยเนี่ยพระเจ้าจริงๆพระเจ้าเตือนเราแล้วนะ แต่อาการของเมียไม่หนักมากเท่าไหร่ ไม่เชื่อว่าเห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงปกป้องค่ะ ถ้ามองจากภาพวิดีโอเราจะเห็นเลยว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งตรงมาตรงกลางเลยนะ แต่มันฉลับมาทางด้านหน้ายังไงไม่รู้แล้วมันมีแสงวับขึ้นมานิดนึงค่ะ ทำให้แบบมอเตอร์ไซค์ถูกหันไปหน่อยนึง ถูกเราก็ทำให้การบาดเจ็บของตัวมี่เองแล้วก็คุณลุงน้อย แต่คุณลุงที่ว่าน้อยๆเนี่ย คุณลุงต้องแบบผ่าตัดตรงตาตรงเนี้ย มีหนังตาฉีก ก็คือเย็บไปประมาณสิบเข็ม บาดเจ็บที่มือแล้วก็ที่ขาค่ะ ให้คุณลุงเนี่ยได้รู้จักพระเยซู ก็เลยเชื่อว่าเหตุเนี้ยพระเจ้าอาจจะเปลี่ยนปัญหาให้เป็นครอบครัวนี้มารู้จักกับพระเจ้าก็ได้ ก็เลยถามแกในคืนที่อธิษฐาน คือ Mega Prayer Night ถามก็เลยถามพี่โซอี้ว่าพรุ่งนี้จะไปไหมเสร็จแล้วก็พี่โซอี้ก็ไปเจอกับพี่ christian ที่คือแบบว่าบ้านเขาก็อยู่ใกล้กัน ก็สามารถที่จะนั่งรถมาด้วยกันได้ด้วย ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าค่ะ พวกเรานะคะทั้งสามคนก็เดินทางไปเยี่ยมคุณลุงที่ที่พักค่ะ แล้วก็ได้ประกาศเรื่องราวพระเจ้า แล้วก็นำคุณลุงรับเชื่อค่ะ อุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ นอกจากตัวมี่จะเป็นอะไรที่น้อยมากๆแล้วค่ะ เราก็ยังสามารถที่จะปลดปล่อยฝ่ายวิญญาณได้ด้วย รู้สึกสรรเสริญพระเจ้าค่ะ ขอบคุณ